หลายคนนับวันรอที่จะได้ฉีดแต่หลายคนก็ยังกล้าๆกลัวๆ
그래 또 나를 확 바뀌게 한
วันนี้ผมก็เลยพาคุณผู้ชมมารีวิวอย่างละเอียดนะครับเกี่ยวกับขั้นตอนการรับวัคซีนของโรคนี้ที่โรงพยาบาลพระจอมเกล้าจังหวัดเพชรบุรีนะครับรวมถึงมาตรฐานความปลอดภัยที่โรงพยาบาลได้เตรียมไปให้ด้วยเพื่อความอุ่นใจและความมั่นใจในการรับวัคซีนของพวกเราพี่น้องชาวจังหวัดเพชรบุรีครับ และนอกจากการสวมหน้ากากอนามัยไว้ตลอดเวลาสิ่งที่สำคัญที่สุดที่ท่านจะต้องเตรียมมาในวันรับวัคซีนก็คือสิ่งนี้ครับ บัตรประชาชนของท่านเองถ้างั้นพร้อมแล้วเราไปกันเลยครับ ครับเมื่อออกจากลิฟท์ที่ชั้น 9 เรียบร้อยนะครับให้ท่านเลี้ยวขวาแล้วก็เดินตามป้ายมาเพียงไม่กี่ก้าวก็จะถึงหน่วยบริการวัคซีนของโรงพยาบาลนะครับลำดับแรกเลยใช้บัตรประชาชนของเราในการลงทะเบียนเพื่อรับวัคซีนนะครับโดยชื่อของท่านจะมีอยู่ในฐานระบบฐานข้อมูลเรียบร้อยแล้วตรงนี้ก็เลยจะสะดวกแล้วก็รวดเร็วมากนะครับนอกจากนี้นะจุดตรงนี้นะครับจะมีจุดคัดกรองการวัดความดันโลหิตแล้วก็จุดประเมินความเสี่ยงก่อนการฉีดวัคซีนปลอดภัยมากๆครับหายห่วงได้ถ้างั้นไปลงทะเบียนกัน
예뻐지고 싶어 너를 처음 본 순간 나만 보게 하고 싶어 다른 곳은 보지 마. 예뻐지고 싶어 더 빠져들도록 다른 사람이 오지 못하게.
ตรวจโควิดมาบ้างไหมคะ
ไม่ได้ตรวจครับ และหลังจากที่เราลงทะเบียนเรียบร้อยนะครับวัดความดันโลหิตแล้วก็คัดกรองความเสี่ยงในการฉีดวัคซีนนะครับเจ้าหน้าที่ก็ให้เรามานั่งรอตรงนี้นะครับหน้าจุดที่สำคัญที่สุดแล้วก็เป็นไฮไลท์ของวันนี้มันคือจุดฉีดวัคซีนครับคุณผู้ชม
มันคือจุดฉีดวัคซีนครับคุณผู้ชม
เพื่อคลายความกังวลนะครับคลายความตื่นเต้นระหว่างรอฉีดวัคซีนเรามาสัมภาษณ์เพื่อนผู้ร่วมชะตากรรมกันดีกว่านะครับสวัสดีครับสวัสดีครับเป็นไงบ้างครับวันนี้มาฉีดวัคซีนมั่นใจระดับไหนครับพี่
ก็มั่นใจค่ะว่าเข็มแรกไม่เป็นอะไรเลย
อ๋อ
เข็มสองก็มั่นใจแล้วค่ะ
ได้ครับเรามาช่วยกันสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ จะบอกว่าก็แอบเสียวแอบกลัวนิดนึงเหมือนกันนะครับตามภาษาคนที่กลัวเข็มนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวมาดูกันครับว่าจะเป็นไงสู้ครับ
싶어 더 빠져들도록 다른 사람이 오지 못하게
สวัสดีครับ
예뻐지고 싶어 너를 처음 본 순간 나만 보게 하고 싶어 다른 곳은 보지 마.
예뻐지고 싶어 더 빠져들도록 다른 사람이 오지
โอ้ยไม่เจ็บเลยครับคุณผู้ชมจะบอกว่าพยาบาลที่นี่มือเบามากๆไม่น่าเสียแรงกลัวไปก่อนเลย โอเคครับหลังจากที่เราฉีดวัคซีนเสร็จนะครับเราก็เดินมาที่จุดที่ 5 ตรงนี้นะครับมันก็คือจุดบันทึกข้อมูลแล้วก็ทำนัดนะครับเราจะต้องทำเอกสารบางส่วนให้แก่เจ้าหน้าที่นะจุดนี้นะครับและหลังจากนั้นเนี่ยทางโรงพยาบาลก็จะให้เรานั่งรอเพื่อสังเกตอาการเป็นเวลา 30 นาทีนะครับเดี๋ยวผมขอไปทำนัดก่อนนะครับ
한 건 너 나를 거울 앞에서 서성이게 만들어버린 너. 예전엔 화장도 안 하고 대충 입던 나인데 이젠 어울리는 옷에 관심이 더 생겼어. 너에게 잘 보이려 화장을 하고 뭘 입을까 고민을 하는
และวันนี้ก็เป็นการฉีดวัคซีนเป็นเข็มที่ 2 ของผมแล้วนะครับผมก็เลยได้สิ่งนี้มา นี่คือประกาศนียบัตรรับรองนะครับสำหรับผู้ที่ได้รับวัคซีนป้องกันโรคโควิด -19 ครบจำนวน 2 โดสนะครับเย้ ครับจะเห็นได้ว่าขั้นตอนการฉีดวัคซีนที่โรงพยาบาลพระจอมเกล้าจังหวัดเพชรบุรีนั้นไม่ยุ่งยากนะครับใช้เวลาน้อยเน้นความปลอดภัยให้กับผู้รับบริการในทุกๆจุดนะครับนอกจากนั้นจะขอกระซิบบอกอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าพยาบาลที่เนี่ยมือเบามากๆครับฉีดไม่เจ็บเลยผมก็จึงขอใช้โอกาสนี้นะครับในการเชิญชวนพี่น้องชาวเพชรบุรีนะครับมารับวัคซีนโควิด -19 ให้ครบนะครับมาร่วมกันสร้างภูมิคุ้มกันหมู่เพื่อที่จังหวัดเพชรบุรีของเราจะได้เป็นพื้นที่ปลอดจากโควิด -19 ไม่น้อยหน้าจังหวัดอื่นเขานะครับ ขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ วันนี้มาฉีดวัคซีนด้วยกันนะครับเป็นยังไงบ้างอะครับ
ใช่ค่ะ ไม่เจ็บเลยค่ะ ก็ดูปกติดีค่ะ แล้วก็ขั้นตอนก็ไม่ยุ่งยากค่ะ
ครับ
แล้วก็อยากให้มาฉีดกันเยอะๆ เพื่อชาวเพชรบุรีของเราค่ะ
ครับผม
더 빠져들도록 다른 사람이 오지 못하게.